ศาสนาพุทธตอนนั้นนะ
อืม
หนึ่งต้องมีพิธีกรรมต้องมีบวงสรวงสองวัตถุมงคลต้องใช้ยิ่งถ้าทำงานทำหากินพนักงานอัพเวลก็ต้องใช้ดีไม่ดีเล่นของด้วยซ้ำแล้วก็สามทุกครั้งที่พี่ได้ยินเขาบอกว่าอ๋ออันนี้เป็นสายขาวพลังมหาแม่ตามหานิยมนะจ๊ะ
อืม อ่า อืม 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 อ๋อมูสายขาว
มูสายขาวอ่ะ
เออ
คืออันนี้คือถูกใส่หัวมาตลอดว่าโหสายขาวไม่มีพิษไม่มีภัยใดๆเพราะเป็นแม่ตามหานิยม
อืม เออ อืม
เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเราไม่ได้ทำลายใครเราไม่ได้ใช้พลังนี้ทำลายใครแต่เพื่อเอาเวลตัวเองเนื่องจากฉันเป็นคนดีอยู่แล้วฉันเดินจงกรมก่อนนอน
อืม เออ อืม
มันก็จะต้องช่วยเอาเวลแต่หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านั้นที่พี่ผ่านมามันไม่ใช่คำว่าศาสนาพุทธที่แท้จริงเลย
อ่าใช่
อย่างตอนนี้นะพอตื่นรู้นะคนลุกสู้เลยว่าเฮ้ยศาสนาพุทธอยู่ในขั้นวิกฤตและประเทศไทยเรา
อืม
เราก็เลยเอาใหญ่เลยเพราะว่าเราทำธุรกิจหลายอย่างเนาะเราก็อยากจะเร่ง
อืม
speed ขึ้นบ้านใหม่บวงสรวงก็มาโต๊ะละเป็นแสนไม่กลัวจัดไป
อืม ใส่สุด
อยากให้ดูรูปมากสามโต๊ะค่ะมหึมามากปลาช่อนต้องตัวใหญ่ถ้าหากต่ำกว่าหนึ่งกิโลไม่เอา
เออ ไม่เอาเพราะเดี๋ยวมันไม่ได้
ไก่ต้มก็ต้องตอนนั้นพี่ทำพี่ก็อินมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยทำนู่นนี่นั่นพอทำเสร็จปุ๊บอ้าวได้เงินในสิ่งที่เราคาดหมายธุรกิจบางอย่างเวลา
อืม หามัน
timing เวลามันโป๊ะเชะ
อืม
ทำให้เราอะไรเกิดความหลงเชื่ออีกป่ะแต่ตอนนี้ไม่มีสิ่งนั้นแล้วพี่เข้าใจแล้วว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากกรรมของเราทั้งนั้นน่ะ
เออ อืม อืม
ถ้ากรรมมันมีต้องรับผลมันก็ต้องรับผลถ้ากรรมจะส่งผลดีมันก็จะส่งผลดีให้เราต้องได้มันไม่ใช่สิ่งที่เราไปร้องขอแต่สิ่งที่การกระทำของเราเองต่างหาก
อืม มันก็ อืม อืม อืมก็
มันก็ ทำให้ความเห็นถูกขึ้นว่าแบบไม่ใช่นะไม่ใช่ที่ผ่านมาก็เสียไปเยอะค่ะทั้งเวลาทั้งเงิน
อืม